พระเดินใกล้ผู้หญิงมากเลยอะ แต่ว่าน่าจะเป็นพระอินเดียนะ แต่ว่าเหมือนกับพระไทยอะค่ะ พี่สาวตุ้มก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เนาะ เดินไหลจะชนกันกับผู้หญิงเมื่อกี้อะค่ะ เออแปลกใจนะ เดี๋ยวสังเกตการณ์ก่อนค่ะ แล้วทำไมไม่นิมนต์ให้พระนั่ง เออ เราก็ แต่ว่าผู้หญิงอะเป็นฝรั่งนะคะ ส่วน อ่า ผู้ชายที่นั่งแล้วก็ผู้หญิงที่นั่งเหมือนกันน่ะ น่าจะเป็นอินเดีย แต่ว่าสวมชุด เหมือนกับผู้คนธรรมดานะคะ ไม่ใช่ อ่า อินเดีย ไม่แน่ใจเดี๋ยวสาวตุ้มจะเอากล้องจับไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าก็ห่มสบงห่มจีวรเหมือนกับพระทางบ้านเรานะ เอ๊ะ แปลกใจแล้วสิ สงสัยอะ สงสัย เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนี้อะเนาะ นี่ไง ผู้หญิงอะค่ะ ยืนสนทนากับพระแบบจะค่อมหัวนะคะ